สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องรถไถฟอร์ดสายลั่นทุ่งนะครับ วันนี้เอาข้าวที่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยมาให้ชมนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมเอาปุ๋ยเกล็ดมานะครับ อันนี้คือปุ๋ยเกล็ดนะครับ ที่ผมชั่งมาแล้วเรียบร้อย หนึ่งร้อยกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรหรือยี่สิบห้าลิตรนะครับ ของผมใช้ของไข่มุกสี่หกศูนย์นะครับ เดี๋ยวค่อยมาชมผลครับว่า มันจะเขียวขึ้นไหม มันจะเป็นยังไง อ่านี่คือขั้นตอนการผสมนะครับผมจะ เอาน้ำใส่ถังก่อนแต่ผมไม่ละลายในถังนะผมจะละลายข้างนอก ก็มาคนเดียวนะครับไม่มี ขากล้องก็จับมือเดียวนะครับ อยากให้พี่น้องได้ชมครับว่าการผสมปุ๋ยของผมผสมยังไง เออแกะยากแค่น้อยยางเนาะ ไม่เป็นไรครับ เออ งั้นผมไม่แกะครับผมฉีกเลย ง่ายดี นะครับ ผมครับ สำหรับพี่น้องที่ หาช่องทางการลดต้นทุนปุ๋ยนะครับก็ ตัวนี้ได้นะครับแต่ตัวนี้เราไว้เก็บไว้ไปทิ้งทิ้งที่บ้านนะครับ ก็ เครื่องมือคนครับไม่มีอะไรมากครับมีดอิโต้นะครับคนไปเลยครับ คนให้เข้ากันนะครับ คนให้ปุ๋ยมันแตกก่อนนะครับค่อยใส่ถังเพราะว่ามันจะ ทำให้ มันง่ายขึ้นนะครับทำอะไรก็มันจะไม่ติด หัวฉีดครับ คนไปแล้วครับ คนจนคิดว่ามันละลายหมดนะครับ ก็ละลายแล้วครับ ดามีดครับไว้ที่เดิมครับ ก็เทนะครับเทลงถังเลย ก็ละลายหมดนะครับ ไม่เหลือ ทีนี้อยู่ในถังที่เราเอาน้ำเข้าไปก่อนแล้ว แล้วก็ อาวุธลับตัวเดิมครับ มีอิโต้ครับ คนนะครับ คนให้น้ำที่เราเทไปมันเข้ากัน ไม่ต้องมีอะไรมากมายนะครับ ก็เติมน้ำอีกนิดนึงครับ น้ำก็เป็นน้ำอ่าในน้ำนะครับ เติมมาเลยครับ โอเคครับ ผมใช้ประมาณยี่สิบกว่าลิตรครับ ก็ คนอีกรอบครับ ปิดฝา พร้อมพ่นนะครับ ก็ ก็ขอ ขออนุญาตทำการพ่นก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ